สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของ พี เค ที วี News Media ครับ ห้า ต้องของท่อส่งก๊าซธรรมชาติ หนึ่ง ต้องแข็งแรงสูง ท่อส่งก๊าซธรรมชาติเป็นท่อเหล็กกล้าที่มีความแข็งแรงสูง โดยความแข็งแรงของท่อจะเลือกจากขนาด สอง ต้องได้มาตรฐานและผ่านการทดสอบ แรงดันที่ใช้ในการส่งก๊าซ ท่อส่งก๊าซธรรมชาติต้องผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานสากล และผ่านการทดสอบก่อนส่งมอบ สาม ต้องรองรับปริมาณสูงสุดได้ ขนาดของท่อต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่จะรองรับการไหลของก๊าซธรรมชาติปริมาณสูงสุดได้ สี่ ต้องหนาพอ ความหนาของท่อขึ้นอยู่กับองค์ประกอบต่างๆ คือ ความดันสูงสุดของก๊าซธรรมชาติ ความดันที่เกิดขึ้นระหว่างการวางท่อ และความดันภายนอก ซึ่งอาจทำให้ท่อเสียหาย ทั้งนี้ต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากล ห้า ต้องออกแบบและฝังลึกตามมาตรฐานสากล การออกแบบเป็นไปตามมาตรฐานสากล ทางด้านวิศวกรรมของสหรัฐอเมริกา ส่วนการฝังลึกก็ต้องดูจากลักษณะของพื้นที่โดยรอบว่าเป็นพื้นที่ชุมชนหรือไม่ หรือถ้าเป็นการฝังลอดใต้ถนน ระดับความลึกของการฝังก็จะมีความแตกต่างกัน แน่นอนว่าเมื่อมีการขนส่งก๊าซธรรมชาติผ่านทางท่อส่งก๊าซ ซึ่งแนวท่อจะพาดผ่านตามพื้นที่ต่างๆ สิ่งที่ประชาชนทั่วไปมีความกังวลก็คือความปลอดภัยในการขนส่ง นำมาซึ่งการให้ความสำคัญและความใส่ใจในการดูแล ตั้งแต่มาตรฐานของท่อ ความปลอดภัยในการดำเนินงาน ระบบท่อส่งก๊าซตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว